รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มทรล้านนาตากลงพื้นที่ฝึกอบรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากโกโก้ แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่เบญจการเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อการพัฒนาศักยภาพการทำเกษตรผสมผสาน การแปรรูปสินค้าเกษตร การบรรจุภัณฑ์ และการพัฒนาช่องทางการตลาด จัดโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดตาก ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่เบญจการเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยว อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีการอบรมการแปรรูปผลผลิตจากโกโก้ เริ่มจากการหมัก การตาก การกระเทาะเปลือก การคั่ว การอบแห้ง การนำผลิตภัณฑ์มาชงสำหรับดื่ม และการแปรรูปเป็นช็อกโกแลต นอกจากนี้มหาวิทยาลัยได้เก็บข้อมูลและหาแนวทางพัฒนาด้านการท่องเที่ยว และแนวทางการต่อยอดด้านการตลาด และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนดังกล่าวเพื่อให้เป็นที่แพร่หลายต่อไป มทรล้านนาตากร่วมกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม หรือ เอ ไอ ซี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมกับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือ Field Day เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก โดยได้ออกหน่วยบริการให้ข้อมูลด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมกับเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงรับฟังปัญหาและความต้องการสนับสนุนเทคโนโลยี หรือองค์ความรู้เพื่อพัฒนาระบบเกษตรกรรม นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายชีวภัณฑ์สำหรับกำจัดศัตรูพืช ซึ่งเป็นการพัฒนาและจัดทำโดยสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเกษตร มทรล้านนาตากรับมอบเครื่องจักรปลดประจำการเพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนจากสำนักงานทางหลวงชนบทที่ แปด นครสวรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรพันธ์จันเหลือง หัวหน้าสาขาวิชาช่างจักรกลหนัก คณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยรับมอบยานพาหนะและขนส่ง ซึ่งรับโอนจากสำนักงานทางหลวงชนบทที่ แปด นครสวรรค์ จำนวน ห้า คัน ประกอบด้วย รถแทรกเตอร์ตีนตะขาบขนาดใหญ่ หางลากจูงรถบรรทุกเครื่องจักร รถหัวลากสิบล้อ รถบรรทุกซ่อมผิวจราจรลาดยาง และรถบรรทุกเทท้าย เพื่อใช้เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอน และให้นักศึกษาได้ใช้ประโยชน์จากการศึกษาวิชาช่างจักรกลหนักต่อไป มทรล้านนาตากจัดโครงการสัมมนาวิชาชีพเครือข่ายสัมพันธ์สำหรับนักศึกษา ปวชสอง ภายใต้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร จัดโครงการสัมมนาวิชาชีพเครือข่ายสัมพันธ์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจังหวัดตาก ชั้นปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง มีนักเรียนและนักศึกษาจากโรงเรียนตากพิทยาคม วิทยาลัยเทคนิคตาก และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากเข้าร่วมอบรม เนื้อหาการอบรมประกอบด้วยการฝึกปฏิบัติเขียนโปรแกรมออกแบบ และสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบด้วยเทคโนโลยีการขึ้นรูปแบบรวดเร็ว การออกแบบผลิตภัณฑ์และขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ด้วยเครื่อง ทรี ดี Printer ซึ่งมหาวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างเครือข่ายให้เกิดความร่วมมือด้านวิชาการ เพื่อการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรและนักศึกษาของสถานศึกษาเครือข่าย เกิดความร่วมมือและได้พัฒนาศักยภาพด้านวิชาการและด้านปฏิบัติการร่วมกัน กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ร่วมบันทึกเทปรายการ บี อี ยู ติดอาวุธธุรกิจ กลุ่มวิชาสังคมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ ร่วมบันทึกเทปรายการ บี อี ยู ติดอาวุธธุรกิจ โดยพูดคุยและสาธิตการทำผ้ามัดย้อม การทำเครื่องหอมไทย การทำบุหงารำไป พร้อมเล่าถึงสิ่งที่ได้จากกิจกรรมการบริการวิชาการ และการต่อยอดในการสร้างรายได้ เสริมอาชีพ หรือสร้างธุรกิจ โดยรายการ บี อี ยู ติดอาวุธธุรกิจ จะออกอากาศในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางวิทยุราชมงคลล้านนาลำปาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา สิบสี่ นาฬิกา และทาง เฟซบุ๊ก บี อี ยู หน่วยพัฒนาศักยภาพด้านบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ หลักสูตร ปวส อิเล็กทรอนิกส์ จัดโครงการอบรมระบบควบคุมอัตโนมัติด้วยแขนกล หลักสูตร ปวส อิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดโครงการอบรมระบบควบคุมอัตโนมัติด้วยแขนกลให้แก่นักศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัด พี บี เอ็น Automation and Service เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติการควบคุมแขนกลอัตโนมัติ และเข้าใจกระบวนการควบคุมอัตโนมัติในระบบอุตสาหกรรม มทรล้านนาตาก ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระบรมราชินี นางอังคณาสุกเกษมมีเกต ผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาการประเรียนวัดพระบรมธาตุ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก โดยนายสุรพล วงศ์สุขพิสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และพระประสิทธิศิลคุณ เจ้าคณะจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระสงฆ์จำนวนสิบรูป ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล มทรล้านนาตาก ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร ในการสอบบาลีสนามหลวง นางสาวนุชนาถ คล้ายหิรัญ ผู้อำนวยการกองการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงวันสุดท้าย ณ วัดโคกพลู อำเภอเมืองจังหวัดตาก โดยนายสุรพล วงศ์สุพิศาล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร และมีพระประสิทธิศิลคุณเจ้าคณะจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธี